โอเคคัด
นี่ ถ่ายหนังอะไรกันเนี่ย ทำไมเสียงถึงได้น่าเกลียดขนาดนี้ ทำไมถึงไม่รู้จักถ่ายหนังอะไรที่มันสร้างสรรค์บ้าง ฮะแล้วรู้ไหมไอ้หนังประเภทเนี้ย มันจะทำให้เด็กๆและเยาวชนเนี่ยเอาเป็นตัวอย่าง จะทำอะไรเนี่ยหัดคิดถึงอนาคตเด็กๆมันบ้าง
แล้วพี่เป็นใคร พี่มาในกองถ่ายผมได้ไง
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องคุย ที่ฉันถามเนี่ยแกได้ยินไหม หูแกเนี่ยได้ยินไหมฮะ
เดี๋ยว หนูจะทำให้เองนะคะ
ตรงห้องน้ำเลยเหรอครับ
โอเคผ่านคัด เก่งมาก เดี๋ยวนางเอกไปนั่งพักก่อนเลยนะ แล้วก็เรียกพระเอกมาเลยออนเดี๋ยวถ่ายซีนพระเอกต่อเลยนะ
ได้ค่ะผู้กำกับ เรียกพระเอกมาเลยนะคะเร็วๆก่อนที่แสงจะหมด
เป็นไงบ้างครับน้องอัน บทพอได้ไหมครับ
บทแบบนี้เราเองก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกพี่ ถ้าเกิดว่าทางบ้านหรือว่าทางครอบครัวของเราเข้าใจเนี่ย แค่นี้อันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วค่ะ
ตอนแรกพี่คิดว่า น้องอันไม่อยากถ่ายซะอีก เพราะหนังแนวนี้ชอบทำให้ชาวบ้านชาวช่องเข้าใจผิดอ่ะ
ทำไงได้อะพี่ สุดท้ายแล้วคนที่ดูคลิปหรือว่าไม่ดูคลิปเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของเขานั่นแหละ
อืมใช่ เพราะหนังแบบนี้ จริงๆแล้วนักแสดงก็ไม่เสียหายอะไร น้องอันดูสิเบื้องหลัง น้องอันก็เห็นว่า คนตั้งเยอะแยะ
ใช่พี่ แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดอีกมุมหนึ่งเนาะ คนที่ไม่ได้ทำงานด้านเดียวกับเราเนี่ย เขาอาจจะคิดไปไกลก็ได้
อืม
นักแสดงชายพร้อมแล้วค่ะผู้กำกับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลย น้องอันเดี๋ยวน้องอันส่งบทให้พี่หน่อยนะ
ได้พี่
โอเค กล้อง พร้อม ฉากรถโยกฉากสุดท้ายนะครับ นักแสดงพร้อม 3 2 1 action ดูดิวันนี้เล่นโคตรดี อัน ต้องงี้สิ นี่หลงวันนี้ก็เล่นดีว่ะ เอาอีก โอเคคัด เยี่ยม ขอบคุณมากทุกคน เก่งมาก หลง วันนี้เล่นดีเลยนะเทคเดียวผ่าน พัฒนาขึ้นเยอะเลย
ผมต้องขอบคุณพี่ก๊อฟเลยครับ ที่ให้โอกาสผมตั้งแต่แรก
โอกาสมันมีให้ได้กับทุกคน แต่อยู่ที่ว่าคนคนนั้นจะทำได้หรือเปล่า ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวหลงนั่งพักก่อนเลยนะ
ได้ครับ
ทุกคนเดี๋ยวเราช่วยกันเก็บของแล้วก็กลับออฟฟิศกัน โอเค
ครับพี่
โอ้ยนี่ ถ่ายหนังอะไรกันเนี่ย ทำไมเสียงถึงได้น่าเกลียดขนาดนี้ ทำไมถึงไม่รู้จักถ่ายหนังอะไรที่มันสร้างสรรค์บ้าง ฮะแล้วรู้ไหมไอ้หนังประเภทเนี้ย มันจะทำให้เด็กๆและเยาวชนเนี่ยเอาเป็นตัวอย่าง จะทำอะไรเนี่ยหัดคิดถึงอนาคตเด็กๆมันบ้าง
แล้วพี่เป็นใคร พี่มาในกองถ่ายผมได้ไง
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องคุย ที่ฉันถามเนี่ยแกได้ยินไหม หูแกเนี่ยได้ยินไหมฮะ
พี่หลง ไปดูหน่อยไหมพี่
ผมว่าพี่ ออกไปจากที่ตรงนี้เถอะนะครับ
ไม่ต้องมาไร ตอบฉันมาก่อน ถ่ายไว้เลย พวกแกคิดเหรอว่าหนังที่พวกแกทำเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์อะไรกับสังคม สมองพวกแกเนี่ยคิดได้แค่นี้หรือยังไง ฮะ หนังประเภทดีๆมีไม่รู้จักถ่ายถ่ายแต่หนังบ้าบออะไรก็ไม่รู้ แล้วพวกแกรู้ไหมเนี่ย ว่ามันทำให้สังคมเขาเสื่อมเสีย และตั้งแต่พวกแกเช่าพื้นที่นี้ถ่ายทำหนังบ้าบออะไรก็ไม่รู้ แล้วรู้ไหมว่าชาวบ้านแถวเนี้ยเขาเดือดร้อนกันไปหมด ไหนจะเสียงดังบ้างล่ะ ไหนจะจอดรถไม่เป็นที่ไม่เป็นทางบ้างล่ะ ไม่มีมารยาททางสังคม ไม่รู้ว่าเป็นหัวหน้าคนได้ยังไง
นี่พี่พูดจบหรือยัง ถ้าพี่พูดจบแล้ว ผมจะได้อธิบายให้พี่ฟัง
จะแก้ตัวอะไร ฮะ อ๋อนี่ ไอ้นี่เลยฉันเห็นมันชอบเป็นพระเอกหนัง18บวก ทำหนังบ้าบออะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้ข้อคิดอะไรเลยไม่เกิดประโยชน์และยังทำให้สังคมเสื่อมเสียอีก นี่ถามจริงๆเถอะ พ่อแม่พวกแกรู้ไหมว่าพวกแกมาทำงานแบบนี้ ฮะ อ๋อนี่ ยายนี่เลยนี่เป็นผู้หญิงภาษาอะไรไม่รู้จักรักนวลสงวนตัวให้เขาจับ ให้เขาต้อง ไม่รู้จักอายบ้างหรือยังไง
คุณพี่คะ
ไม่ต้องมาพูดแทรก ไม่มีมารยาท เป็นผู้หญิงภาษาอะไรฮะทำตัวเป็นของเล่น ใครจะจับก็จับได้ เปลืองตัวจริงๆ
พี่คะ พี่เป็นใครไม่ทราบเนี่ย ถึงได้มาด่าพวกเราแบบเนี้ย เราก็ทำงานของเรา นี่เป็นอาชีพของเราค่ะ และอีกอย่างหนูก็ไม่ได้เปลืองตัวค่ะ พี่เคยเห็นเบื้องหลังการถ่ายทำบ้างไหมว่าเขาทำกันยังไง มันไม่ใช่มีแค่ว่ามีแค่คนสองคนพี่มันมีคนตั้งเยอะตั้งแยะ
แล้วมันสมควรไหมล่ะ
จะสมควรหรือว่าไม่สมควรมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวหนูค่ะ ครอบครัวของหนูรับรู้ทุกอย่าง ปกติเราไปถ่ายทำที่ไหนเนี่ยแม่ของหนูก็อยู่ด้วยตลอด หนูอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ตลอด แต่วันนี้แม่หนูติดธุระเขาก็เลยมาไม่ได้ และอีกอย่างนะพี่ ทีมงานของเราที่เนี่ยเราก็ทำงานด้วยกันมาเป็นปีๆไม่ใช่ว่าเราจะเอาใครที่ไหนมาถ่ายก็ได้
ใช่ครับ พวกเราทำอะไรก็ไม่ได้ทำให้ใครเสียหายนี่ครับ และในคลิปสั้นก็ยังมีคำเตือน เพื่อเตือนคนดูว่าสังคมเราเนี่ยยังมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่อีก และก็ควรระวังไม่ให้เกิดขึ้นกับตัวเอง
ผมว่าพี่ต้องเปิดใจหน่อยนะครับ เพราะสมัยนี้อินเทอร์เน็ตมันไปเร็วมาก ผมก็แค่ทำคลิปสั้นเพื่อเตือนสติสังคม ผมเข้าใจนะครับ ว่าบางครั้งมันยากที่จะเข้าใจ แต่ผมว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคล ผมทำหนังสั้น ก็เพื่อที่จะเตือนสติ เจตนาผมมีแค่นี้ และอีกอย่างคือยังสามารถสร้างอาชีพให้กับคนรุ่นใหม่ เพื่อสร้างรายได้ให้กับพวกเขา พี่ดูสิครับ น้องๆบางคนยังเรียนอยู่เลย ก็สามารถมาหาประสบการณ์ สร้างรายได้ให้กับตัวเอง ต่อไป ถ้าน้องบางคนอยากมีช่องเป็นของตัวเอง อยากเป็นยูทูบเบอร์ พวกเขาก็สามารถทำได้ สร้างรายได้ให้กับตัวเอง มีฐานะที่ดีขึ้น พวกเขาก็สามารถทำได้ครับ
เอาแบบนี้ไหมคะผู้กำกับ เดี๋ยว เรายังเหลืออีกหนึ่งฉากที่ต้องถ่าย เราให้พี่เขาดูเบื้องหลังการถ่ายทำของเราดีไหมคะเผื่อพี่เขาจะได้เห็นและเข้าใจมากขึ้นแบบนี้ดีไหมคะผู้กำกับ
ได้ พี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ทุกคนก็รู้ว่าพี่เป็นยังไง
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่นั่งตรงนี้ดูว่าเราถ่ายทำแล้วกัน ขอแค่พี่อย่าส่งเสียงรบกวนก็พอ
ได้
โด ให้กูถ่ายตั้งนาน คิดว่าจะมีเรื่อง
ไปทุกคน ฉากสุดท้าย ไป
ไปเข้าฉากเถอะพี่ลง
เอานะเอานะ กล้อง นักแสดง โอเค
อ้าว ไม่ได้ไปยืนตรงนั้นหรอกเหรอ
เอานะเอานะ3 2 1 action โอเค cut เลิกกอง
อะฮะ เสร็จแล้วเหรอ แล้ว ไม่ได้ มีอะไรกัน ตรงต้นไม้เหรอ อ๋อ พี่ต้องขอโทษด้วยนะ ก็พี่ดูในโทรศัพท์แล้ว เหมือนผู้หญิงกับผู้ชายมีอะไรกันจริงๆอ่ะ
ฉากพวกนั้นอ่ะมันต้องไปให้ตัดต่อไปตัด แล้วไปประกอบฉากให้มันสมบูรณ์อีกทีครับ
จ้ะ เออ ถ้างั้น พี่ขอตัวก่อนนะ เอาไว้พี่จะติดตามเพจ
ไปทุกคน เก็บของกลับออฟฟิศกัน ไป ขอบคุณบ้านปลาคาร์ฟเชียงใหม่นะครับ
ขอบคุณบ้านปลาคาร์ฟเชียงใหม่มากนะคะ
เย้